สวัสดีค่ะ สวัสดีกับคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะของวันนี้นะคะ ก็สำหรับผ้าที่นำมาโชว์นี้นะคะ ก็จะเป็นผ้ากระนิวนะคะ หรือว่าเป็นผ้ากระรอกอีกทีหนึ่งก็คือเป็นผ้าที่ใช้เส้นไหมควบอะตีเกลียวกันน่ะนะคะ ก็สำหรับผ้าตัวนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเป็นผ้าหนาแล้วก็เป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะ ซึ่งทั้งสองทั้งทั้งทั้งสองด้านน่ะจะมีเจียที่ดูแล้วสวยงามมากเลยนะคะ แต่ทีนี้ความพิเศษของไหมที่ใช้ในการทอในการตีพันเกลียวกันเนี่ย คุณยายที่ทอนะคะ แกอธิบายจากว่าแกใช้เส้นด้ายสามเส้น เส้นไหมอะนะคะ สามเส้นตีเกลียวกัน ก็คือสีม่วงเส้นหนึ่ง แล้วก็สีแดง สีเหลือง ตีเกลียวกันสามเส้น เพราะฉะนั้นสีผ้าที่ออกมาเนี่ย เวลาคุณยายทอออกมาน่ะ สีจะดูแปลกอะค่ะ คือ คือแจ็คเท่าที่เห็นผ้าที่เป็นผ้ากระรอกมานะคะ ก็เห็นผ้าผืนนี้ค่ะ สีจะออกเป็นดูอีกทางหนึ่งก็จะเหมือนเป็นสีออกม่วง อีกทางหนึ่งก็เหมือนเป็นออกแดงทอง คือแบบ คือสีดู ดูแปลกตานะคะ แล้วก็ดูแบบ เอ๊ะ ทำไม ทำไมผ้าผืนนี้ดู ดูสีสวยแปลกตาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคุณยายอธิบายว่า อ๋อ ก็ใช้สีสามสีในการตีเกลียวกัน ซึ่งแกก็ทำแบบพิเศษดูอะค่ะ ปรากฏว่าผ้าชิ้นนี้นะจับดูแล้วนะ เป็นผ้าที่หนานะคะ แล้วก็กว้างเหมือนกันค่ะ เป็นกว้าง กว้างของหน้าผ้านะคะ แล้วก็ความยาวก็น่าจะคือเกิน เกินหนึ่งเมตรอะค่ะ แต่แจ็คก็ไม่ได้วัดที่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าแจ็ค เอ่อ ไม่มีสายวัด เพราะว่าไป ไปทำคลิปที่บ้านคุณยายอะค่ะ ก็เลย แต่คุณยายบอกว่ากว้างกว่าหนึ่งเมตรนะคะ ความยาวก็สองเมตรอะค่ะ ทีนี้อย่างที่บอกว่าความพิเศษคือใช้ ใช้เส้นไหมสามเส้นตีเกลียว อีกในหนึ่งก็เหมือน เหมือนเป็นสีม่วงอย่างที่บอกอะนะคะ มองอีกในหนึ่งม่วงทอง มองอีกในหนึ่งก็แดงทอง หรือสีทองอย่างเงี้ยค่ะ ออกเป็นอย่างนั้นนะคะ คือแปลกจริงๆเลยนะคะ สี สีแปลกจริงๆค่ะ ทีนี้คุณยายก็เลยบอกว่า อืม ทำคลิปโชว์ให้คุณยายดูหน่อย เพราะว่าคุณยายก็อยากจะขายอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากลองทำคลิปเผื่อว่าพี่พี่ เอฟ ซี ดูแล้วน่าจะได้เห็นความแปลกของสีผ้าเหมือนแจ็คไหมอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าสนใจก็ลอง ลองทักแล้วก็ลองแอดไลน์พูดคุยกับแจ็คดูก็ได้นะคะ สำหรับผืนที่สองนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าจะปัญโชรนะคะ สีก็แปลกตาอีกนั่นแหละค่ะ เป็นสีเขียวทองนะคะ แต่ว่าผืนนี้เนี่ยจริงๆแล้วคุณยายเนี่ยเตรียมเย็บผืนแล้วค่ะ ผืนนี้เย็บแล้วค่ะ ที่คุณยายจะเตรียมที่จะใส่ในงานวันที่สิบสาม วันที่สิบสามเนี้ยค่ะ แกเตรียมที่จะเย็บเป็นถุง เป็น เป็นถุงอะค่ะ ที่จะใส่ในงาน เอ่อ ฉลองเจดีย์ในหมู่บ้านนะคะ พอคือแจ็คไปทำคลิปเสร็จแล้วคุณยายก็เลยเปลี่ยนใจว่า อืม ก็น่าจะลองโชว์ผ้าชิ้นนุ้ย ชิ้นนี้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งแจ็คก็มองว่า เออ ชิ้นนี้ก็สีก็แปลกอีกนั่นแหละ ทีเนี้ยการ การที่จะเรียกว่าเป็นผ้าจะบัญชวนนั่นคือ คือใช้ไหมควบเหมือนกันค่ะ ไหมควบที่ ที่คุณยายใช้นะคะ ก็จะเป็น เป็นเส้นไหมที่ออกเขียวควบกับสีเหลืองค่ะ แล้วก็จะมีเส้นไหมสีแดงควบกับสีเหลืองค่ะ แต่ทีเนี้ยก็เวลาทอออกมานะคะ ก็จะทอขั้นด้วย เอ่อ ไหมควบที่เป็นทอง เอ้ย เหลือง เหลืองแดงกับขั้นด้วยเขียวแดงอะค่ะ สีก็ออกมาเป็นลักษณะนี้ ซึ่งพอมองอีกทีนึงจะเป็นออกเขียวมากกว่าใช่ไหมคะ เขียวไปเขียวทองอะค่ะ แจ็คดูแล้วก็สีก็ อืม ทำไมดูสวยล่ะคะ สวยจริงๆค่ะ ก็เลยบอกคุณยาย คุณยายไม่ต้องใส่ดีไหมอะ ก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่าแจ็คเอาไปลงคลิปแล้วมี เอ่อ พี่ๆสนใจเนี่ย คุณยายจะพอ พอลองขายไหม คุณยายก็บอกว่าก็ ก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยถ้าพี่ๆสนใจก็สามารถที่จะทักมาคุยกับแจ็คได้นะคะ เผื่อจะได้ช่วยเหลือคุณยาย แล้วคุณยายก็สำหรับงานที่จะใส่ในงานวัดที่บ้านนะคะ คุณยายก็จะมีผืนสำรองนะคะ หรือไม่ถ้าสนใจแล้วก็สาม ไม่ ไม่อยากที่จะเย็บเป็นผืนอย่างนี้ ก็จะเลาะแล้วก็ทำการอาบน้ำยาใหม่ แล้วก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของเลาะแล้วก็แยกเป็นอาบน้ำยานะคะ ก็สีแปลกจริงๆค่ะ สีสวยนะคะ อยากได้ไหมคะ พี่อยากได้ก็ เอ่อ ทักทายเข้ามาเลยนะคะพี่ ดูเจือยค่ะ เจือยเนี่ยเวลาเราเย็บเป็นผืนขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ คมชัดนะคะในรูปของเจือย สองด้านเย็บติดกันก็จะดูสวยงามค่ะ ผืนนี้หนานะคะ หนาไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนด้วยค่ะ เห็นไหมคะ จากจับโชว์เนี่ยค่ะ สวยนะคะ สนใจทักได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากค่ะสำหรับเวลาที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ